นี่พ่อลูกกำลังช่วยกันทำที่ผิงไฟค่ะ
วันนี้อากาศหนาวมากนะคะ น่าจะอยู่ประมาณแค่ แปด องศาเอง จู่ๆก็หนาวลงต่ำมากก็ลมแรงขึ้นมากนะคะ
นี่ กอนกอนก็มาช่วยด้วยนะ
กองกรเรียงเลย เรียงอิฐเลย
นี่แนวเรียงมาอิดมาเรียงแล้ว
มันอยากเข้ามาแน่ๆ
ไง แค่ที่ไปเอาอิฐมาไอไปเอาอิฐมาเพิ่ม
โอเค
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียงกันแค่ช่วยกันเรียงเนาะ แค่ที่รักอยากช่วยไหมอยากมีส่วนร่วมไหม
ปู จ้ะ อยากช่วยสิ แน่นอน
ถ้าคุณตั้งกล้องเสร็จแล้วมาทำด้วยกัน
ได้ อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วเพื่อนลูกเพื่อเมียนะฮะพอดีลูกเมียหนาวก็จัดให้ครับ
อุ่นมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้ว
นี่ นี่คนนี้ก็หลับแบบอุ่นๆเลยนี่แอลลี่ก็นี่เรามีที่วางขาด้วยนะขาจะได้อุ่นๆนี่ทำอิฐ
หลับสบาย โห โอเคมากเลย
อืม เอาหมูรมควันมามาแขวนไว้
แขวนใช่
แล้วก็ทำอาหารมุมนี้ได้เลยนะเนี่ย
น่ารักมาก
โอเคไหมงั้นตอบ
เนี่ย ขนาดโต๊ะคอมเนี่ยก็ทำงานที่นี่แหละ
ใช่ใช่นี่ไงโต๊ะคอมย้ายมาแล้วถ้างั้น อ่าเราก็ทำอาหารที่นี่เลยเนาะหลังจากนี้เราทำอาหารกินกันที่นี่เลยเนาะ
โอเค
โอเคเยี่ยมมากบรรยากาศดีร่มรื่นนะฮะก็ไม่ได้ไกลจากบ้านนะฮะก็หน้าบ้านนี่แหละครับเนี่ยบ้านอยู่นี่แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ทั้งครอบครัวครับตรงนี้สวนก็อยู่ฝั่งนี้เองนี่สวนก็อยู่ข้างหน้า แล้วนี่กอนกอนก็เล่นชิงช้าตรงนี้ได้ อือหือบรรยากาศดีจริงๆยูฮู
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ